สิมาใหม่ขอให้ไปบอกเอิญโตน้องมอมพานาง
ย่านหลายเด้
ย่านผู้ชายปากเจียงมาบ่หูหมอหลอกเพราะว่า
ได้วัดแต่ว่าขึ้น
คือน้ำตาลไก่หมด
บัดหาหลงบ่ยอมเลี้ยง
ขอแต่เพียงโตเจ้า
อย่าคือหลังในข้างก่อน
แฟนฟังเล่าผู้ขอเตย
เชิญฟังกันได้เลยเด้ออายพี่ชาย
มึงรับเอกจะตับ
ยิ้มหันตาอากาศฮอน
ใบไม่อ่อนค่ะกี่เขียว
ป้าดจำได้เบิดจำได้เบิด
อันนี้คือการทดสอบเจ้
เออขอรับนังจำได้เบิดเนี่ย
เอาตั้งแต่สมัยอันน้องไม้เมืองชุมแพพุ่นค่ะ
บออีนี่แหม่มันคือจื้อได้เบิดนั่นแหม่อีอันนี้เนี่ย
แทบสิเป็นลมสิ้น
ลงในดินแคนจอลอย
คำแสนแต่
ยอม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 ขอรับนกยุงเท่าอย่างเราแม่แล้วก็ดีนะเสียงแจ้วแจ้วดอกควายาน
มาผ่านดอกโอแม่เคยอยู่ตั้งหลายปีว่าดีแต่คำยอง
ลูกไม่ใช่อีก
โอ้ยลูกแม่เอ้ยน่ะดิ
บัวบัวยังบ่ถือขี้
อีนี่พลาดได้ป่ะเนี่ย
ขอยันข่อยบ่ถือขี้
โอ้ยลูกแม่เอ้ย
เลิศ
เจ้านี่เป็นน้ำเสือกาดำสกุลตาม
เสียไปยังหงช้ำเพื่อนนั่นสวงซ้ำป่าอีกาหน่อยพอซ้ำเขา
โอ๊ยขี่มูกแหม
ใครไม่เลิศเราเลิศ
เนี่ย
ใครไม่เลิศ
ตุ๊บตับเลิศ
แม่เนตเลิศ
เนี่ยเอาสิใครไม่เลิศ
บอมเบย์เลิศ
ใครไม่เลิศบุญเลิศ
เอาวิเศษศิลป์
ไปแล้ว
โอ้ยหนีหรอกสูทุ่มนี่ไม่สาระ
แค่ขับแม่ได้ไหมแม่จำได้เบิดทุกคน